สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนจะพบในทางวันเสาร์เรามาสรุปแนวทางของวันศุกร์ที่ ห้า ครับใครเฮงใครปังทั้งสี่นอยและลาวพัฒนาเนาะ ฮานอยปกติครับบนมาฮานอยพิเศษ ฮานอยเฉพาะกิจขออภัยฮานอยเฉพาะกิจครับบนมาหนึ่ง สอง สาม นะครับ ล่างมาหนึ่ง หกแม่เรียงพี่น้องเลยเนาะ พิเศษครับบนมาสองศูนย์แปดล่างเก้าสองปกติบนมาห้าหนึ่งสามล่างมาเจ็ดสี่ ปิดท้าย วี ไอ พี บนมาเก้าเจ็ดสาม ล่างมาเจ็ดสี่ เห็นไหมฮะ ให้เจ็ดสี่ วี ไอ พี มันมาทั้งปกติทั้ง วี ไอ พี เลยโอ้โห สุดโต่งจริงๆเลยเนาะ เด่นศูนย์ก็มาเนาะศูนย์แปดเด่นสองก็มาสองสามนะครับเอาสายรูดยินดีด้วยเด้อเจาะก็สองสามแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ เจ็ดสี่มาสองรอบอ้าวก็ยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะหวยมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะตามแต่พอดีปิดท้ายสองทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนา สี่ตัวนะครับเจ็ดห้าสี่สาม ล่างเจ็ดห้าบนห้าสี่สามก็หลุดไปอีกแล้วลาวไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ อืม เลขกำลังวันนะครับชุดกำลังวันชุดนอกตารางเนี่ย แอด พิสูจน์แล้วนะครับได้หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะลาวลาวเนี่ยเข้าสองตัวอยู่นะทุกๆทุกๆวัน ของลาวเลยเนาะเอาลองตามดูนะครับ อ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีดูก็ห้ามพลาดในทางวันเสาร์ ไปดูในทางสี่นอยวันเสาร์ที่หกกันนะครับ แนวทางทั้งสี่นอยจะเป็นยังไงงั้นนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับอาจออาซออาใจอาเฮียคนใหม่เศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครก็มาลุ้นไปด้วยกันเนาะนะครับ เช่นเคยครับแนวเด่นนะครับ เด่นเบิ้ลก็ให้สองสองห้าห้าไว้นะครับ ไม่แน่นะฮะพรุ่งนี้ อะไรก็เป็นไปได้นะพรุ่งนี้จริงๆชอบเก้าเก้าด้วยซ้ำไปเนาะ จริงๆเนี่ยชอบเก้าเก้าด้วยซ้ำไปสำหรับรอบของวันที่หกนะครับเสาร์ที่หก เด่นรอบก็ให้นะครับให้ ไปตามนี้แล้วฮะ ตรงบ้างสลับบ้างก็อย่าว่ากันเมื่อวานนี้ก็ให้ วี ไอ พี เนาะเจ็ดสี่ตรงๆมันมาทั้งปกติ มาทั้งล่างปกติและล่าง วี ไอ พี เลยเจ็ดสี่เนาะ ก๊อปกันมาทั้งดุนเลยเอา ตัวที่ติ๊กให้เน้นให้ชื่นชอบนะครับก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับตัวที่ไม่ได้ติ๊กไม่ได้เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะฮะมาเหมือนกันนะกำชับอยู่เสมอมาเหมือนเหมือนกันจ้า อ่านอกตารางนอกตารางก็มีทั้งหมดอย่างนี้นะฮะติ๊กให้แล้วเนาะสามห้า ไม่แน่นะครับให้สามห้าอาจจะมาสามหกอย่างเงี้ยนะฮะสามห้าสามหกเนาะ พวกนี้นะครับ สามห้าสามหกสามศูนย์นะครับศูนย์หกอะไรพวกนี้ศูนย์ห้าเนี่ยกันก็ นะตามเลยนะครับไม่ต้องห่วง อ้าวให้เด่นแปดแปดกับสามสามไว้เนาะสำหรับนอกตาราง ชอบนอกตารางตามนอกตารางชอบในตารางตามในตารางนะครับหรือชอบทั้งสองก็ตามทั้งสองก็ได้เพียงแต่ใช้เด่นร่วมกันเนาะอ้าวขอให้เฮงให้ปังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับรอบสี่หน่อยวันเสาร์ที่หกพักผ่อนหย่อนใจก็มาเฮงมาปังกันต่อนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุด เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเงินสุขภาพแข็งแรงสวัสดีจ้า